แล้วเวลาผมทำอาบอบนวดสามสิบปีก่อนมันเป็นแค่ส
ให้ธรรมเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอา
จริงว่าคุณคิดตามธรรมชาติแม่งอยู่แก๊งเดียวกันแล้วเป็นแก๊งจีน มันไม่มีทางที่จะซัดเพราะอะไรญาติพี่น้องมันอยู่เมืองจีนอยู่ และอย่างเงี้ยใครจะมาพูด มีแต่พวกไปยื่นซองยื่นซอง และใช่ไหมที่เขาทำลับลมคมในเล่ห์เหลี่ยม ทำงานใต้ดิน ทำสำนวนนิ่มๆแล้วทำตัวแข็งๆอย่างนั้นอย่างนี้ไป ผมจะบอกเลยว่าผบตรต้องให้เปลี่ยน คุณไม่เปลี่ยนผบชนวันนี้ไม่เป็นไรเมษาคุณฟังไว้เลยถ้าไม่งั้นเนี่ย เก้าอี้เขย่านะผมผมไม่รับประกันนะ แล้วผมจะเขย่าไปเรื่อยๆ เอากากบากไว้ได้เลยคนนี้เอาออกจากบัญชีซะ เอาคนที่ผบตรสบายใจไม่ต้องใครเลยแล้วแต่ผบตรเลย จะเอาตาอุ้ยตาเอ้ยอะไรมาคุณเอามาเลยของคุณเพราะคุณเป็นผบตรแล้ว คุณต้องตัดสินใจ วันนี้ถ้าคุณไม่ตัดสินใจเนี่ย ไอ้เรื่องนี้มันจะลามไปที่คุณ ดังนั้นผบตรต้องตัดสินใจ มิตรภาพส่วนมิตรภาพ นายเก่าส่วนนายเก่าวันนี้ตำแหน่งผบตรจะต้องบริการประชาชน จะต้องทำความจริงและจะต้องคัดเลือกเอาคนที่ทำงานกับประชาชนได้ ไม่ใช่เอาคนที่ทำงิบงิบอุ๊บอุ๊บซ่อนซ่อนนะอ่านานๆโผล่มาทีอ่าฮะอ่าแล้วก็หายไป นะโดยเฉพาะในคดีสำคัญแบบนี้คุณควรที่จะมาพูดแถลงแทนผมหรือเปล่า เพราะถ้าคุณทำโปร่งใสอ่ะ ผมก็สบายใจสิครับ แต่คุณทำไม่โปร่งใสก็สิ่งที่ผมบรรยายมาเนี่ยล้วนไม่โปร่งใสทั้งนั้นน่ะ สรุปแล้วในพื้นที่เดียวกันเนี่ยคุณไม่ค้นเลขที่บ้านเดียวกันคุณไม่ค้นห่างระยะเวลาไปห้าวันคุณถึงไปค้นการไปค้นที่วิบวับซึ่งเป็นโกดังเนี่ยคุณใช้เวลาชั่วโมงเดียว อันนั้นหมายความว่าทำไมคุณไม่ค้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกคุณเว้นระยะเวลาไปห้าวัน ส่วนเอกสาร ของกลาง เออเรื่องนี้ยังไม่ได้พูดนะ สำเนา เอกสารของกลางหายแวบไปกับตาที่สน.ยานาวา ดองหมายจับ ดองข้อหาสองเดือนกว่าจะมาตั้งเรื่องฟอกเงิน พยานหายครับข้อสงสัยของผมเนี่ย มันจะเข้าไปสู่ในกระบวนการศาลก็ย่อมทำให้ศาลท่านสงสัย เพราะมันเป็นเหตุให้ยกผลประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย เพราะโทษหนัก จะต้องปราศจะต้องลงโทษโดยปราศจากความเคลือบแคลงสงสัยใดๆข้อสังเกต วิบวับคาอยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่การตรวจและการลงเลขคดีต่างวันต่างคดีกัน แถมวันที่หนึ่งคุณไปลงวันที่สองคุณแยกเพราะอะไรครับ เพราะคุณจะให้มันน้อยลงที่คุณถามวันที่ยี่สิบหกเนี่ยสี่โลกว่า รวมแล้วเนี่ยอยู่เนี่ยสี่โลกว่า แต่วันที่หนึ่งเนี่ย เก้าร้อยห้าสิบกรัม ผมถามคำถามกลับไปไงว่าทำไมคุณไม่ค้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก เพราะอะไรวันที่หนึ่งคุณค้นแค่ชั่วโมงเดียวเอง ซึ่งจริงๆเนี่ย คุณเขียนตกตัวเลขตกไปหรือเปล่าจริงๆแม่งห้า เก้าสิบห้ากิโลหรือเปล่า ดังนั้น ผมพูดประเด็นต่างๆเรียนให้สื่อมวลชนทราบว่า ด้วยพฤติการแบบนี้เนี่ย ผมจึงขอให้เปลี่ยน เปลี่ยนตัวครับยังไงก็ต้องเปลี่ยนเพราะให้ผบตรผบตรไม่เปลี่ยนผบชน ตำแหน่งเอาละคุณรอเมษาได้ไม่เป็นไรรอได้ เพราะว่าถึงเมษาก็จะมาอีกทีนึง แต่ตอนนี้สำนวนตัวนี้คุณต้องเปลี่ยน ก็อย่างที่บอกแล้วครับเปลี่ยนม้ากลางศึกก็ม้ามันป่วย ไม่เปลี่ยนก็ยิ่งแย่ ขอขอบคุณนะ Merry Christmas ทุกคนนะฝากไปถึงประชาชนนะคนไทยก็ขอให้ Merry Christmas และขอสวัสดีปีใหม่ ขอให้คุณทั้งหลายเนี่ย ยืนยงคงกระพันมั่นคงสถาพร ในการต่อสู้นะครับกับสิ่งที่ไม่ยุติธรรมไม่ถูกต้อง นะครับ ไม่ว่าเราจะ ไปบินไม่ได้ เราก็จะต้องวิ่งเมื่อเราวิ่งไม่ได้ เราก็ต้องเดิน เมื่อเราเดินไม่ได้คนอย่างผมก็จะคลาน เพื่ออะไรครับเพื่อมุ่งตรงไปข้างหน้า ต้องมุ่งตรงไปข้างหน้าให้ได้เราต้องชนะให้ได้ครับ สิ่งที่เราจะชนะวันนี้จะเป็นผลปรากฏในวันหน้าไม่ใช่วันนี้ เราแพ้มาเยอะแล้วครับมันถึงเวลาแล้วที่ประชาชนอย่างเรา จะต้องชนะ ไม่ว่าวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้ให้ยายต้อยด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย